สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ พวกเราจะมาพูดถึงเหตุการณ์ในวันที่ 14 ตุลาคม พศ 2516 นะคะ ที่ได้เกิดเหตุการณ์นะคะ นักศึกษาและประชาชนนะคะ ได้ร่วมกันต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยค่ะ สภาพการเมืองนะคะ ในช่วงปีพศ 2506 ถึงปีพศ 2510 นะคะ คือ 1. จอมพลถนอมกิตติขจรเนี่ยได้ขึ้นมาเป็นทายาทสืบทอดอำนาจนะคะ จากจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์ค่ะ โดยขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรี โดยไม่มีรัฐธรรมนูญ ไม่มีการเลือกตั้ง ไม่มีพรรคการเมืองค่ะ เหมือนเปรียบเสมือนกับการถ่ายทอดอำนาจทางทหารต่อกันค่ะ รัฐบาลเนี่ยใช้อำนาจเผด็จการอย่างเข้มข้นมากค่ะ 2. จากการที่จอมพลถนอมกิตติขจรนะคะ ได้ขึ้นมาเป็นนายกเนี่ยโดยไม่มีรัฐธรรมนูญทำให้จอมพลถนอมเนี่ยปกครองประเทศโดยธรรมนูญการปกครองราชอาณาจักรไทย พุทธศักราช 2502 ค่ะ ที่ร่างตั้งแต่จอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์ค่ะ ภายใต้ในรัฐธรรมนูญการปกครองเนี่ยมีทั้งหมด 20 มาตราค่ะ แต่ว่าในสมัยจอมพลถนอมกิตติขจรเนี่ยได้ยกเว้นการใช้มาตรา 17 ค่ะ ช่วงปีพศ 2511 นะคะ 1. ประกาศใช้รัฐธรรมนูญฉบับที่ 8 ค่ะ พศ 2511 รัฐธรรมนูญเนี่ยฉบับที่ 8 เนี่ยได้ใช้หลักแยกใช้อำนาจนิติบัญญัติและอำนาจบริหารออกจากกันค่ะ รัฐบาลหรือรัฐมนตรีเนี่ยเป็นสมาชิกสภาในขณะเดียวกันไม่ได้ค่ะ และไม่ห้ามข้าราชการประจำดำรงตำแหน่งทางการเมืองค่ะ 2. ให้มีการจัดตั้งพรรคการเมือง และมีการเลือกตั้งทั่วไปค่ะ ครั้งแรกเลยค่ะ ครั้งแรกเลยค่ะ ในรอบทศวรรษปีพศ 2511 แล้วก็ในปีพศ 2512 ถึงพศ 2513 เนี่ย มีการเลือกตั้งทั่วไปค่ะ ในวันที่ 10 กุมภาพศ 2512 ตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พศ 2511 ตามมาตรา 180 ค่ะ ซึ่งกำหนดให้ต้องมีการเลือกตั้งขึ้นภายใน 240 วันค่ะ ในช่วงปีพศ 2512 นะคะ เกิดการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรไทยเป็นการทั่วไป พศ 2512 ค่ะ คือ 1. พรรคสหประชาไทย ผู้นำนะคะ คือจอมพลถนอมกิตติขจรค่ะ 2. พรรคประชาธิปัตย์ค่ะ ผู้นำนะคะก็คือหม่อมราชวงศ์เสนี ปราโมชค่ะ การเลือกตั้งครั้งนี้นะคะ ถือว่าเป็นการเลือกตั้งที่มีผู้คนนะคะ ตื่นตัวเป็นอย่างมากเลยค่ะ เพราะว่าในช่วงเวลาดังกล่าวนะคะ ในประเทศไทยเนี่ยว่างเว้นจากการเลือกตั้งอะค่ะมานานถึง 11 ปีเต็มเลยค่ะ และในการเลือกตั้งครั้งนี้นะคะทำให้จอมพลถนอมกิตติขจรนะคะ ได้รับเลือกตั้งเป็นนายกรัฐมนตรีค่ะ ต่อมานะคะในปีพศ 2514 เนี่ย จอมพลถนอมกิตติขจรเนี่ยได้ทำการปฏิวัติตนเองค่ะ เมื่อวันที่ 17 พฤศจิกายน พศ 2514 ค่ะ ยกเลิกรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยนะคะ พศ 2511 จึงเป็นอันสิ้นสุดค่ะ ความเป็นนายกรัฐมนตรีจากพรรค สหประชาไทยค่ะ ปัญหาจากการบริหารรัฐบาลของจอมพลถนอมกิตติขจรนะคะ ก็คือ 1 ค่ะ มีปัญหาขัดแย้งหลายอย่าง เช่น เรื่องร่างกฎหมายให้ถ่ายทอดเสียงจากการประชุมรัฐสภาค่ะ ต่อมาเนี่ยมีสมาชิกกลุ่มหนึ่งอะค่ะ ได้เสนอบัญญัติแก้ไขข้อบังคับการประชุมสภาค่ะ ให้มีการ แล้วก็มันจึงทำให้เกิดอะค่ะการกระทบกระทั่งกันระหว่างรัฐมนตรีร่วมกับรัฐบาลค่ะ 2 นะคะ ปัญหาการพิจารณาร่างพระราชบัญญัติงบประมาณประจำปี พศ 2515 เนี่ย เกิดปัญหาจากการที่แบ่งสรรงบประมาณนะคะ ทำให้พระราชบัญญัติงบประมาณประจำปีนะคะมันต้องล่าช้าออกไป แล้วก็ทำให้ถูกโจมตีนะคะ โดยพรรคฝ่ายค้านค่ะ รวมถึงสสบางกลุ่มของรัฐบาลนะคะที่ไม่พอใจด้วยค่ะ
ค่ะ หัวข้อต่อมานะคะ สภาพสังคมไทยในระบอบเผด็จการค่ะ ตั้งแต่พศ 2506 ถึง 2510 ค่ะ 1 นะคะ ประชาชนเริ่มอึดอัดกับระบอบเผด็จการทหารค่ะ ที่ปกครองยาวนานตั้งแต่สมัยจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์นะคะ และยังสืบทอดอำนาจมายังจอมพลถนอมกิตติขจรค่ะ หลังจากที่จอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์นะคะ ได้เสียชีวิตลงค่ะทำให้จอมพลถนอมนะคะ ขึ้นมาเป็นนายกค่ะ โดยที่ไม่มีการเลือกตั้งไม่มีรัฐธรรมนูญเปรียบเสมือนว่าการส่งทอดอำนาจจากคนหนึ่งสู่อีกคนหนึ่ง2นะคะ นักศึกษาและประชาชนนะคะ ไม่สามารถเคลื่อนไหวใดๆเรื่องการเมืองหรือทางสังคมได้เลยค่ะ หากรัฐบาลไม่อนุญาตนะคะ อาทิเช่นนะคะ การที่รัฐบาลเข้ามาควบคุมกิจกรรมในมหาลัยนะคะ การที่จอมพลถนอมนะคะ เข้ามาเป็นอธิการบดีมหาลัยธรรมศาสตร์ อีกทั้งนะคะยังส่งรองนายกจอมพลประภาสจารุเสถียรนะคะ มาเป็นอธิการบดีที่จุฬาลงกรณ์ค่ะทำให้บรรยากาศในมหาลัยสมัยนั้นนะคะ ไม่มีกิจกรรมใดที่สร้างสรรค์ในเรื่องทางการเมืองหรือเรื่องทางสังคมค่ะ มีแต่กิจกรรมที่ร่าเริงนะคะทำให้ยุคนั้นนะคะ นักศึกษานะคะ เรียกว่ายุคมืดหรือว่ายุคสายลมแห่งแสงแดดค่ะ3นะคะ บรรยากาศทางสังคมนะคะ ตกอยู่ภายใต้ข้อบังคับของรัฐบาลค่ะ อาทิเช่นนะคะ สมัยนั้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นภาพยนตร์นวนิยาย หนังสือพิมพ์นะคะ ก็จะไม่สามารถวิพากษ์วิจารณ์ การทำงานของรัฐบาลได้เลยค่ะ คือประชาชนในสมัยนั้นนะคะ ก็จะรับรู้ข้อเท็จจริงจากรัฐบาลได้เพียงฝ่ายเดียวค่ะ ไม่สามารถรับรู้นอกเหนือได้จากที่รัฐบาลจะนำเสนอ 4 นะคะ ต่างชาติเข้ามามีบทบาทในการกระตุ้นนะคะ ให้ไทยนะคะผ่อนคลายทางการเมืองค่ะ เนื่องจากประเทศไทยนะคะ ปกครองในระบอบเผด็จการทหารนะคะ มายาวนานถึง 10 ปีค่ะ ค่ะ หัวข้อต่อมานะคะ สภาพสังคมหลังจากได้รัฐธรรมนูญค่ะ ในช่วงพศ 2511 ถึง 2513 นะคะ 1 มีการจัดการเลือกตั้งค่ะ เพื่อแสดงออกถึงความเป็นประชาธิปไตยนะคะ ในรัฐธรรมนูญปี 2511 นะคะ มาตรา 180 ได้มีการกำหนดให้มีการจัดการเลือกตั้งขึ้นภายใน 240 วันนะคะ ประชาชนในประเทศนะคะ มีสิทธิเสรีภาพตามรัฐธรรมนูญ พศ 2511 ค่ะ อาทิเช่นนะคะ มาตรา 31 มาตรา 33 มาตรา 30 ค่ะ มาตรา 31 นะคะ บุคคลย่อมมีเสรีภาพสมบูรณ์ในเคหสถานนะคะ ก็คือหมายถึงการที่เราจะเข้าไปในบ้านของใคร โดยที่เขาไม่ได้รับอนุญาตนะคะ ถือว่าเป็นการกระทำความผิดค่ะ หรือว่าการที่ตำรวจเข้ามาตรวจค้นบ้านของเรานะคะ ก็คือถือเป็นการกระทำความผิดค่ะ แต่หากทำไปโดยกฎหมายนะคะ ตามรัฐธรรมนูญแล้วก็สามารถ ต่อมานะคะก็จะเป็นมาตรา 33 ค่ะ บุคคลย่อมมีเสรีภาพสมบูรณ์ ในการพูด การเขียน การพิมพ์ และการโฆษณาค่ะ คือในก่อนที่จะได้รัฐธรรมนูญฉบับนี้มานะคะ ในสมัยของจอมพลถนอมนะคะ ไม่สามารถวิพากษ์วิจารณ์รัฐบาลได้ หรือว่าไม่สามารถพูดอะไรเกี่ยวกับการเมืองได้เลยค่ะ หลังจากได้รัฐธรรมนูญฉบับนี้นะคะ ก็ทำให้ทุกคนนะคะมีเสรีภาพในการที่จะพูด การพิมพ์ การเขียน เกิดนวนิยาย หรือว่าบทวิพากษ์วิจารณ์รัฐบาลต่างๆ ขึ้นมาภายหลังค่ะ ค่ะ ต่อมานะคะ มาตรา 35 ค่ะ บุคคลย่อมมีเสรีภาพสมบูรณ์นะคะ ในการชุมนุมโดยสงบ และปราศจากอาวุธค่ะ ก็คือก่อนหน้านั้นนะคะของรัฐบาลถนอมนะคะ นักศึกษาประชาชนนะคะ ไม่สามารถออกมาชุมนุมหรือเคลื่อนไหวทางการเมืองได้เลยค่ะ หลังจากที่ได้รัฐธรรมนูญฉบับนี้มานะคะ ก็ทำให้มีการเคลื่อนไหวทางการเมือง หรือว่าการออกมาเรียกร้องต่างๆ ของประชาชนในประเทศค่ะ 3 นะคะ นักศึกษาค่ะออกมาวิพากษ์วิจารณ์การทำงานของรัฐบาลได้อย่างอิสระมากขึ้นนะคะ อาทิเช่น การที่นักศึกษานะคะออกมาตีพิมพ์หนังสือนะคะ บันทึกลับจากทุ่งใหญ่ค่ะ เนื้อหาในหนังสือนะคะ ก็จะเป็นการเปิดโปงการกระทำของรัฐบาลค่ะ ที่เข้าไปล่าสัตว์ป่านะคะ หนังสือนี้นะคะได้รับความสนใจจากประชาชนเป็นอย่างมากค่ะ และผลจากการตีพิมพ์หนังสือออกไปนะคะ ก็ทำให้ประชาชนส่วนใหญ่และนักศึกษาส่วนใหญ่นะคะ รู้สึกไม่พอใจถึง 4 นักศึกษาและประชาชน เริ่มออกมาเคลื่อนไหวทางการเมืองเพื่อเรียกร้องสิ่งที่ไม่เป็นธรรมค่ะ อาทิเช่นนะคะ ในกรณีของนิสิตจุฬานะคะ ออกมาเดินขบวนต่อต้านการทุจริตค่ะ และเปิดโปงการทำงานของผู้บริหารในจุฬานะคะ ที่แสวงหาผลประโยชน์จาก มหาลัยค่ะ โดยการเดินขบวนในครั้งนี้นะคะ มีผู้เข้าร่วมขบวนนะคะ 3,000 คนค่ะ และเดินจาก ที่มหาลัยนะคะ ไปยังทำเนียบรัฐบาลค่ะ เพื่อเรียกร้องให้รัฐบาลในยุคนั้นนะคะ ออกมาตรวจสอบผู้กระทำความผิดค่ะ ค่ะ หัวข้อต่อมานะคะ ชนวนเหตุของ 14 ตุลาวันมหาวิปโยค 1. รัฐประหารคืนสู่ยุคมืด 2. ข้าราชการล่าสัตว์เขตป่าสงวน 3. ปฏิบัติการเรียกร้องรัฐธรรมนูญ 4. ออกหมายจับ 13 กบฏ
รัฐประหารประเทศไทยนะคะ ในปีพุทธศักราช 2514 นะคะ นับเป็นการรัฐประหารอีกครั้งที่เป็นการยึดอำนาจตนเองนะคะ เหมือนในปีพุทธศักราช 2494 ของจอมพลป.พิบูลสงครามนะคะ สาเหตุของการรัฐประหารนะคะ สืบเนื่องมาจากสมาชิกพรรคสหประชาไทยของจอมพลถนอมนะคะ ที่มีมาจากการเลือกตั้งนะคะ ในปีพุทธศักราช 2512 นะคะ ได้เรียกร้องผลประโยชน์ต่างๆนะคะ ที่จอมพลถนอมนะคะ ได้เคยให้สัญญาไว้ แล้วก็จอมพลถนอมนะคะ ไม่สามารถที่จะควบคุมรัฐสภาได้นะคะ จึงทำการรัฐประหารตนเองนะคะ ในวันที่ 17 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2514 คำปรารภในการยึดอำนาจตนเองครั้งนี้นะคะ จอมพลถนอมนะคะ ได้กล่าวว่าภัยที่คุกคามประเทศและราชบัลลังก์สถานการณ์ภายในความวุ่นวายทั้งภายในและภายนอกสภานิติบัญญัตินะคะ การนัดหยุดงานของกรรมกร การเดินขบวนของนักศึกษา การแก้ไขสถานการณ์ ถ้าจะดำเนินการตามวิถีทางรัฐธรรมนูญนะคะ ย่อมไม่ทันต่อเหตุการณ์ จึงจำเป็นต้องใช้การยึดอำนาจการปกครองเพื่อให้สามารถแก้ไขสถานการณ์ได้โดยเฉียบขาดและฉับพลัน และผลจากการรัฐประหารครั้งนี้นะคะ ส่งผลให้มีการยกเลิกรัฐธรรมนูญปีพุทธศักราช 2511 มีการยกเลิกรัฐสภา ยกเลิกพรรคการเมือง รวมไปถึงประกาศกฎอัยการศึกทั่วราชอาณาจักร ข้าราชการล่าสัตว์เขตป่าสงวนนะคะ จากกรณีที่มีข่าวนะคะเฮลิคอปเตอร์ของกองทัพบกนะคะ ตกที่อำเภอบางเลนจังหวัดนครปฐมเมื่อวันที่ 24 เมษายน พ.ศ. 2516 นะคะ มีผู้เสียชีวิต 6 คนนะคะ และพบซากสัตว์ป่าขนาดใหญ่อาทิเช่นกระทิง เป็นจำนวนมากนะคะ ต่อมานะคะ ชมรมอนุรักษ์ธรรมชาติจาก 5 มหาวิทยาลัยนะคะ ได้ออกมาเปิดเผยว่าได้มีผู้เข้าไปสังเกตการณ์และพบข้าราชการชั้นผู้ใหญ่และนักธุรกิจ จนกลายเป็นข่าวนะคะที่สร้างความไม่พอใจให้กับประชาชนเป็นอย่างมาก ซึ่งทางรัฐบาลนะคะได้ออกมาปกป้อง และได้เรียกบุคคลกลุ่มนี้ว่าพานบรรดาศักดิ์นะคะ และอ้างว่าไปปฏิบัติราชการลับค่ะและเนื่องด้วยสถานการณ์ทั้งภายในและภายนอกนะคะ เป็นที่ไม่น่าไว้วางใจนะคะ ทางสภาสัตว์ป่าแห่งทุ่งใหญ่นะคะ จึงมีมติให้ต่ออายุสัตว์ป่านะคะ ออกไปอีก 1 ปี ปฏิบัติการเรียกร้องรัฐธรรมนูญนะคะ การวันที่ 6 ตุลานะคะ สืบเนื่องมาจนถึงวันที่ 14 ตุลานะคะ เกิดสงครามการนองเลือดนะคะ ที่นิสิตนักศึกษานะคะ ประชาชนจำนวนมากนะคะ ไม่สามารถยอมรับการรัฐประหาร การรื้อฟื้นอำนาจเผด็จการ และการฉีกรัฐธรรมนูญของรัฐบาลถนอมและประภาสได้ค่ะ จึงทำให้กลุ่ม ของนิสิตนักศึกษานะคะ ออกมาเรียกร้องรัฐธรรมนูญ โดยมาชุมนุมที่อนุสาวรีย์ทหารอาสาข้างสนามหลวงนะคะ เพื่อยื่นข้อเสนอ 3 ข้อต่อรัฐบาลนะคะ ก็คือ 1 นะคะ เรียกร้องให้รัฐบาลประกาศใช้รัฐธรรมนูญ โดยเร็วที่สุด โดยสันติวิธีนะคะ และ 2 นะคะ ให้การศึกษาทางการเมืองเกี่ยวกับเรื่องรัฐธรรมนูญที่เป็นประชาธิปไตย ข้อ 3 นะคะ กระตุ้นให้ประชาชนเกิดความสำนึกและหวงแหนประชาธิปไตยของตน
ออกหมายจับ 13 กบฏ การออกใบปลิวอัญเชิญพระราชหัตถเลขาของพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว ใจความสำคัญของข้อความกล่าวไว้ว่า กษัตริย์สละอำนาจให้แก่ราษฎร แต่ไม่ได้มอบอำนาจให้แก่คณะใดคณะหนึ่งค่ะ ต่อมานะคะตำรวจสันติบาลได้เข้าจับกุมกลุ่มสมาชิกผู้ชุมนุมจำนวน 12 คน ขณะที่กำลังรณรงค์แจกใบปลิวที่ประตูน้ำ ในจำนวนนั้นกลับกลายเป็นชนวนเหตุให้เกิดกระแสการเคลื่อนไหวของนิสิตนักศึกษาและประชาชนในวันที่ 14 ตุลา พุทธศักราช 2516 ค่ะ
ค่ะ ในวันศุกร์ที่ 5 ตุลาคมนะคะ มีกลุ่มนักศึกษานำโดยคุณธีรยุทธ์บุญมีค่ะ อดีตเลขาธิการศูนย์กลางนิสิตนักศึกษาแห่งประเทศไทยค่ะ เป็นบัณฑิตคณะวิศวกรรมศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ มีการเปิดแถลงข่าวที่บริเวณสนามหญ้าท้องสนามหลวง ด้านอนุสาวรีย์ทหารอาสาค่ะ แล้วก็มีการเดินแจกใบปลิวเรียกร้องรัฐธรรมนูญ โดยอัญเชิญพระราชหัตถเลขาของพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวค่ะ ก่อนที่จะโดนจับที่ประตูน้ำจำนวน 12 คนนะคะ โดยมีข้อหามั่วสุมทางการเมืองค่ะ ต่อมานะคะมีผู้ถูกจับกุมเพิ่มจำนวน 1 คนค่ะ ก็คือสสจังหวัดนครพนมค่ะ โดนกล่าวหาว่าเป็นผู้ที่อยู่เบื้องหลังของนักศึกษาค่ะ วันที่ 9 ตุลาคม 2516 นะคะ นักศึกษาหลายมหาวิทยาลัยค่ะ รวมตัวกันและประกาศจะดำเนินการประท้วงจนกว่าจะประสบผลสำเร็จค่ะ นักเรียนมัธยมและนักเรียนอาชีวะนะคะ จากทั้งมหาวิทยาลัยและสถาบันในกรุงเทพและต่างจังหวัดค่ะ ต่างก็ส่งตัวแทนประกาศงดสอบและก็งดเรียนค่ะ รัฐบาลของจอมพลถนอมในขณะนั้นนะคะ ได้ประกาศให้มีการใช้มาตรา 17 ค่ะ โดยให้อำนาจผู้นำของคณะรัฐประหาร แทรกแซงอำนาจตุลาการได้ค่ะ มีผลให้สามารถจับกุมทั้ง 13 คน จนกว่าจะมีการสอบสวนสำเร็จค่ะ ก็คือจอมพลถนอมนะคะ ยังให้สัมภาษณ์อีกว่า พบหลักฐานฝักใฝ่ลัทธิคอมมิวนิสต์อีกด้วยค่ะ จึงตั้งข้อหาคอมมิวนิสต์อีกกระทงหนึ่งค่ะ วันที่ 11 ตุลาคม 2516 นะคะ ผู้ชุมนุมเดินทางมาชุมนุมกันที่บริเวณลานโพกันอย่างคับคั่งค่ะ จนกระทั่งต้องย้ายสถานที่ชุมนุมนะคะ ไปที่บริเวณสนามฟุตบอลของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ค่ะ ทางศูนย์กลางนิสิตนักศึกษาแห่งประเทศไทยนะคะ ยังเห็นว่าการกระทำของรัฐบาลค่ะ เป็นการละเมิดสิทธิและเสรีภาพ จึงมีการเข้าเจรจากับรัฐบาล ให้ปล่อยตัวทั้ง 13 คนค่ะ แต่ว่ายังตกลงกันไม่ได้รัฐบาลนะคะ จะยังไว้ซึ่งมาตรา 17 ต่อไปค่ะ
ศุกร์ที่ 12 ตุลา พุทธศักราช 2516 หลังจากการชุมนุมติดต่อกันเป็นเวลา 3 วัน 3 คืนเต็ม ถนนทุกสายของผู้ที่เรียกร้องหาเสรีภาพและประชาธิปไตย ก็มุ่งหน้าเข้าสู่ธรรมศาสตร์ การจราจรบนถนนในกรุงเทพมหานครติดขัด โดยเฉพาะสายที่จะไปธรรมศาสตร์ เต็มไปด้วยขบวนนักเรียน นิสิต นักศึกษา ที่ถือป้ายและโปสเตอร์ เดินหน้ามุ่งเข้าสู่ธรรมศาสตร์ มีผู้คนทั้งในกรุงเทพมหานครและทั้งต่างจังหวัด ตั้งแต่ระดับประถมจนไปสูงกว่าระดับปริญญาตรีจากภาครัฐและเอกชน ยิ่งสายคนก็ยิ่งแน่น ในสนามฟุตบอลมีคนร่วมชุมนุมเป็นจำนวนแสนคน ในเวลาเที่ยงของวันนั้น ศูนย์กลางนิสิตนักศึกษาแห่งประเทศไทยออกมาแถลงการณ์ยื่นคำขาดว่าให้รัฐบาลปลดปล่อยบุคคลเหล่านั้นภายในเวลา 24 ชั่วโมง นับตั้งแต่เวลาเที่ยงตรงของวันที่ 12 ตุลา พุทธศักราช 2516 เป็นต้นไป หากในเวลาเที่ยงตรงของวันที่ 13 ตุลา 2516 ทางศูนย์กลางนิสิตนักศึกษาแห่งประเทศไทยยังไม่ได้รับคำตอบอันที่เป็นพอใจ ศูนย์กลางนิสิตนักศึกษาแห่งประเทศไทยจะได้พิจารณาใช้มาตรการขั้นเด็ดขาดต่อไป ในตอนบ่ายพลตรีประกอบจารุมณี อธิบดีกรมประชาสัมพันธ์ เรียกผู้แทนหนังสือพิมพ์เข้าไปกำชับเกี่ยวกับการรายงานข่าว ปรามมิให้ใช้คำที่หวั่นว่าจะนองเลือด และไม่ให้ใช้คำว่ามีคนมาชุมนุมเป็นแสน มีผู้เสนอประกันตัว แต่ผู้ต้องหาทั้ง 13 คนไม่ยอมรับการประกันตัว เนื่องจากไม่รู้จักผู้ค้ำประกัน คืนนั้นการชุมนุมประท้วงดำเนินต่อไป คลื่นมนุษย์เบียดเสียดกันอยู่กว่า 200,000 คน คืนนั้นอาจารย์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ส่วนหนึ่งนำตัวแทนนักศึกษา2คนเข้ารายงาน ณ ตำหนักจิตรลดา เพื่อนำความขึ้นกราบบังคมทูลให้ทรงทราบสถานการณ์และการกระทำของนิสิตนักศึกษาต่อไป ในคืนวันนั้น เช่น วิทยุกรมประชาสัมพันธ์ได้ประกาศเตือนพ่อแม่ผู้ปกครองไม่ให้ปล่อยลูกหลานของตนเองออกมาร่วมชุมนุม โดยอ้างว่ามีนักเรียนหรือกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งเตรียมการที่จะใช้อาวุธ วันเสาร์ที่ 13 ตุลา พุทธศักราช 2516 นักเรียน นิสิต นักศึกษา และประชาชนเข้าร่วมเดินขบวนกว่า 500,000 คน พร้อมด้วยสัญลักษณ์ชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ ที่นำมาใช้ในการเรียกร้องรัฐธรรมนูญ ในขณะที่การเดินขบวนในถนนราชดำเนิน ตัวแทนของศูนย์กลางนิสิตนักศึกษาได้เข้าพบเจรจาขั้นสุดท้ายกับจอมพลประภาสจารุเสถียร เมื่อได้รับคำตอบว่าจะปล่อยผู้ต้องหาทั้ง 13 คน และจะร่างรัฐธรรมนูญให้เสร็จภายใน 1 ปี จากนั้นตัวแทนของศูนย์กลางนิสิตนักศึกษา ได้เข้าเฝ้าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเมื่อเวลา 16:20 น.ไปจนถึง 17:20 น.หลังจากนั้นเวลา 17:30 น.นายเสกสรรประเสริฐกุล หัวหน้าปฏิบัติการเดินขบวนสั่งเคลื่อนขบวนจากอนุสาวรีย์ประชาธิปไตย มุ่งหน้าเข้าสู่ลานพระบรมรูปทรงม้า พร้อมๆกับการที่กรรมการศูนย์กลางนิสิตนักศึกษาแห่งประเทศไทย กลับเข้าพบจอมพลประภาสจารุเสถียรอีกครั้ง ระหว่างเวลา 17:40 น.ไปจนถึง 18:30 น.เพื่อทำหนังสือสัญญาตกลงเป็นลายลักษณ์อักษร ต่อมาวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยประกาศว่า ยอมรับข้อเสนอของศูนย์กลางนิสิตนักศึกษาและจะยอมปล่อยผู้ต้องหา หลังจากนั้นจะประกาศใช้รัฐธรรมนูญใหม่ในปีต่อไป
ค่ะ ในวันอาทิตย์ที่ 14 ตุลาคม 2516 นะคะ ณ บริเวณหน้าสวนจิตรลดานะคะ เหตุการณ์บานปลายลุกลาม รัฐบาลนะคะ ใช้กำลังทหารและตำรวจปราบปรามผู้ชุมนุมประท้วงอย่างรุนแรงนะคะ ในขณะที่นักเรียนนิสิตนักศึกษาและประชาชนนะคะ ตอบโต้โดยการก่อความวุ่นวายค่ะ และรัฐบาลนะคะ ส่งทหารและตำรวจออกปราบมีทั้งรถถังและเฮลิคอปเตอร์ค่ะ จุดปะทะและนองเลือดนะคะ มีตลอดสาย ถนนราชดำเนิน มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์บางลำพู เป็นเวลา 10 ชั่วโมงค่ะ พร้อมกับมีคำสั่งห้ามประชาชนออกนอกบ้านระหว่าง 4 ทุ่มถึงตี 5:30ค่ะ ประกาศปิดโรงเรียนและสถาบันศึกษาในกรุงเทพมหานคร นนทบุรี และสมุทรปราการค่ะ และกำหนดให้บริเวณมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์และศิลปากรนะคะ เป็นเขตอันตราย เตรียมพร้อมที่จะทำการกวาดล้างใหญ่ค่ะ ต่อมานะคะ จอมพลถนอมกิตติขจร ประกาศลาออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีนะคะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะ ทรงมีพระราชดำรัสทางวิทยุและโทรทัศน์ ขอให้ทุกฝ่ายระงับเหตุแห่งความรุนแรง และทรงแต่งตั้งศาสตราจารย์สัญญาธรรมศักดิ์ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีค่ะ ค่ะ นับตั้งแต่เที่ยงคืนวันเสาร์ที่ 13 ตุลาคมนะคะ นักเรียนนิสิตนักศึกษาและประชาชนที่มาชุมนุมประท้วงกันหลายวันหลายคืนนะคะ ก็มารวมอยู่บริเวณหน้าสวนจิตรลดาอย่างแน่น และเวลาประมาณตี 5นะคะ เริ่มมีการขยายตัวของฝูงชน ก็เกิดเหตุการณ์รุนแรงขึ้นค่ะ เชิดสกุลเมฆศรีวรรณ นักหนังสือพิมพ์ที่เป็นทั้งผู้เห็นเหตุการณ์วิกฤต และสูญเสียดวงตาไปหนึ่งดวงในวันนั้นนะคะ และจากจุดปะทะเล็กๆนะคะ บริเวณหน้าสวนจิตรลดาก็เกิดเหตุการณ์บานปลายลุกลาม รัฐบาลนะคะใช้กำลังทหารและตำรวจปราบปรามผู้ชุมนุมประท้วงอย่างรุนแรงค่ะ และนับตั้งแต่เวลา 10 นาฬิกาเป็นต้นไปนะคะ รัฐบาลได้ออกแถลงการเป็นระยะระยะกล่าวหาว่ามีกลุ่มนักเรียนบุกรุกเข้าไปในพระราชฐานสวนจิตรลดาและก่อวินาศกรรมค่ะ ค่ะและในขณะนั้นนะคะก็เกิดเหตุการณ์แพร่สะพัดนะคะว่านักศึกษาหญิงที่ถือธงไตรรงค์ในวันเดินขบวนนะคะถูกตำรวจตีตายเด็กผู้ชายที่ถูกถีบจนตกน้ำตายนะคะสร้างความโกรธแค้นให้กับผู้เข้าร่วมชุมนุมเป็นอย่างยิ่งค่ะทำให้สถานการณ์นะคะรุนแรงหนักขึ้นและในวันที่ 14 ตุลาคมนะคะจอมพลถนอมกิตติขจรได้ประกาศลาออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีและในคืนของวันนั้นนะคะจอมพลถนอมกิตติขจรนะคะในตำแหน่งของผู้บัญชาการทหารสูงสุดยังคงออกแถลงการณ์ว่ามีผู้ที่พยายามนำลัทธิการปกครองที่เลวร้ายนะคะมา ล้มล้างการปกครองแบบประชาธิปไตยค่ะจึงขอให้เจ้าหน้าที่นะคะปฏิบัติหน้าที่จนสุดความสามารถซึ่งก็คือการปราบปรามนักเรียนนิสิตนักศึกษาและประชาชนก็ยังคงดำเนินต่อไปค่ะ ค่ะและในวันจันทร์ที่ 15 ตุลาคม 2516 นะคะนักเรียนนิสิตนักศึกษานะคะและประชาชนยังคงยืนหยัดชุมนุมกันอย่างหนาแน่นนะคะที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยคำประกาศเตือนและขู่ของรัฐบาลนะคะไม่ได้เป็นผลนะคะและกลับทำให้มีคนออกจากบ้านนะคะมาร่วมชุมนุมโดยไม่ขาดสายค่ะ ค่ะและจอมพลถนอมกิตติขจรนะคะยังคงดำรงตำแหน่งผู้บัญชาการทหารสูงสุดนะคะแถลงการว่ามีผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์นะคะส่งผลให้พรรคนะคะมีอาวุธร้ายแรงสวมรอยเข้ามายิ่งทำให้เห็นว่าเป็นการสร้างความเท็จค่ะสร้างความโกรธแค้นและเกลียดชัง ยิ่งขึ้นนะคะทำให้นักเรียนนิสิตนักศึกษาและประชาชนนะคะเกิดพลังในการต่อสู้ต่อไปค่ะแม้มายิ่งทำให้เห็นว่าเป็นการสร้างความเท็จค่ะสร้างความโกรธแค้นและเกลียดชัง ยิ่งขึ้นนะคะทำให้นักเรียนนิสิตนักศึกษาและประชาชนนะคะเกิดพลังในการต่อสู้ต่อไปค่ะแม้จะบาดเจ็บล้มตายกันเป็นจำนวนมากก็ตามค่ะ ค่ะจากการปราบปรามอย่างรุนแรงและไร้มนุษยธรรมนะคะทั้งใช้รถถังและเฮลิคอปเตอร์อาวุธสงครามหนักทหารและตำรวจจำนวนร้อยนะคะทำให้เกิดความขัดแย้งในวงการรัฐบาลอย่างหนักค่ะมีทหารและตำรวจที่ไม่เห็นด้วยพลเอกกิตติศรีวรานะคะผู้บัญชาการทหารบกเองก็ไม่เห็นด้วยกับวิธีการรุนแรงนี้ค่ะทางด้านทหารอากาศและทหารเรือนะคะก็เห็นด้วยกับทางฝ่ายของผู้บัญชาการทหารบกค่ะกลายเป็นแรงผลักดันให้จอมพลถนอมประภาสและณรงค์นะคะเดินทางออกจากประเทศไทยไปค่ะเหตุการณ์ทั้งหมดนะคะจึงสงบลงโดยทันทีค่ะ มีการประกาศว่าบุคคลทั้งสามนะคะได้เดินออกนอกประเทศเมื่อเวลา 18:40 น.ค่ะ
ผลกระทบทางสังคมนะครับของวันที่ 14 ตุลานะครับ 1 เหตุการณ์ 14 ตุลา 2516 เกิดการปราบปรามผู้ประท้วงบริเวณถนนราชดำเนินอย่างรุนแรงนะครับนำโดยนายกรัฐมนตรีจอมพลถนอม กิตติขจร จนมีผู้เสียชีวิต 77 คน บาดเจ็บกว่า 857 คนนะครับ และมีผู้สูญหายอีกจำนวนมาก 2. เกิดการรวมกลุ่มเพื่อต่อรองผลประโยชน์อย่างมากมาย โดยเฉพาะศูนย์กลางนิสิตนักศึกษามีบทบาทสำคัญต่อการเคลื่อนไหวทางการเมืองและสังคม 3 นะครับ การเผยแพร่ความคิดในลัทธิการเมืองและรูปแบบสังคมตลอดวัฒนธรรมต่างๆ ของลัทธิสังคมและคอมมิวนิสต์เป็นไปอย่างเปิดเผยและกว้างขวางมากขึ้น รัฐบาลให้เสรีภาพอย่างเต็มที่ ตัวอย่างเช่นนะครับ สโมสรนิตินักศึกษาจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ได้ตีพิมพ์เรื่องจีนแผ่นดินแห่งการปฏิวัติตลอดกาลออกมาเผยแพร่ในเดือนธันวาคม 2516 หนังสือเล่มนี้นะครับ เป็นหนังสือแปลจากบันทึกของสามีภรรยาคู่หนึ่ง ที่ได้เดินทางเข้าไปในจีน และได้นำความรู้เกี่ยวกับสังคมจีน หลังปฏิวัติมาเผยแพร่ให้กับชาวโลกนะครับ ได้รู้ให้ความคิดสังคมนิยม เป็นสิ่งที่สนใจเพิ่มขึ้นอย่างมากก็คือการจัดนิทรรศการจีนแดง โดยองค์การนักศึกษามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ครับ 4 นะครับ เกิดการเดินขบวนและการรวมพลังเพื่อเรียกร้องความเป็นธรรมในเรื่องต่างๆจากรัฐบาล จากกลุ่มนักศึกษาประชาชน อาทิเช่นนะครับ การออกมาเคลื่อนไหวและเรียกร้องของชาวนา ที่มีนักศึกษาเป็นศูนย์กลางในการติดต่อเพื่อเรียกร้องราคาผลผลิตครับ ผลกระทบทางการเมืองนะครับ 1. อำนาจของข้าราชการทหารลดลงเนื่องจากการเปลี่ยนแปลงในระบอบประชาธิปไตย และการประกาศใช้รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พุทธศักราช 2517 ฉบับที่ 10 ข้อที่ 2 รัฐบาลเผชิญปัญหาการเคลื่อนไหวทางการเมือง และไม่สามารถควบคุมเสถียรภาพของการเมืองให้มั่นคงได้ 3. ประชาชนมีความตื่นตัวทางการเมือง ออกมาแสดงความเคลื่อนไหว และเรียกร้องจนทำให้เกิดความวุ่นวายทางการเมืองต่อรัฐบาลนะครับ กลุ่มของพวกเรานะครับ ก็ขอจบรายงานเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ